สิ่งที่ทำให้ K สอง C หนึ่ง น่าเก็บก็คือมันเป็น Assault Rifle อันเดียวเลยที่กินแค่ สาม ช่อง ก็เลยสามารถที่จะเอาไปขับ อาร์ พี จี หรือว่าสไน จี ยี่สิบเก้า ได้โดยที่ใส่หมวกไทเทเนียมด้วย ในแง่ของการใช้งานก็คือตามที่คำอธิบายมันบอกเลยก็คือเป็น Middle Ground หรือว่าอยู่กลางๆระหว่าง Assault Rifle กับ เอส เอ็ม จี เวลา Hip Fire จะแม่นกว่า Assault Rifle แต่ว่ายังไม่เท่า เอส เอ็ม จี เรื่องความเร็วกระสุนกับระยะยิงก็เยอะกว่า เอส เอ็ม จี เยอะอยู่ แต่ถ้าเทียบกับ Assault Rifle ความเร็วกระสุนปืนนี้จะรองโหล่เลย เยอะกว่าที่โหล่อย่าง เอ เค สิบห้า นิดนึง ส่วนระยะก็เท่าปืน ห้าจุดห้าหก ทั่วไป และในแง่ชนิดปืนก็ยังจัดเป็น Assault Rifle อยู่ เพราะงั้นมันก็สามารถที่จะติดกล้องความร้อนหรือว่าเครื่องยิงระเบิดใต้ปืนได้เหมือน Assault Rifle ข้อเสียก็คืออำนาจการยิงมันไม่เยอะ ถ้าเทียบกับปืน ห้าจุดห้าหก ทั่วไป ปืนนี้ damage เท่ากันแต่ว่าจะยิงรัวน้อยกว่า ถ้าเทียบกับ เอส เอ็ม จี อันแรกปืนนี้ก็ยังยิงช้ากว่า ซึ่งโดยรวมพอยิงกันก็จะรู้สึกว่าเสียเปรียบกว่าอยู่ หรือถ้าเป็น เอส เอ็ม จี อันสุดท้ายนี่คือแพ้ขาดลอยเลย สรุปก็คือเป็นปืนประหยัดช่องแต่ว่าก็พอยิงไกลได้บ้างแหละ ถ้าไม่ได้จะยิงไกลก็ใช้ เอส เอ็ม จี ดีกว่า แต่ถึงยังไม่ได้ยิงไกลมากถ้าใครไม่ชินความช้าของกระสุน เอส เอ็ม จี ปืนนี้ก็แนะนำอยู่เหมือนกัน ก็ตามชื่อคลิปนะ ปืนนี้เป็นปืน battlepass โดยมันอยู่เวลแปด จากที่เล่นมาเวลหนึ่งจะต้องเล่นประมาณสามตา ดังนั้นก็ต้องเล่นทั้งหมด แปด สาม ยี่สิบสี่ ตา ตาหนึ่งก็ครึ่งชั่วโมง รวมแล้วก็ สิบสอง ชั่วโมงถึงจะได้ปืนนี้ ณ ตอนที่ทำคลิปวันที่สองกุมภาก็เหลือเวลาอีก ยี่สิบเจ็ด วัน ก็คือมันจะหมดประมาณต้นมีนา ดังนั้นก็คือมีเวลาเก็บได้ชิวๆเลย ถ้าคิดว่าปืนนี้มีประโยชน์จากที่ดูมา ก็ขอให้โชคดีในการเก็บ สวัสดีครับ